you mm -hmm. สวัสดีนะพ่อแม่พี่น้องกลับมาพผยอีกแล้วกับช่องบาราวันนาเนะาะมันนี่กับเมื่อคืนนี่ฝนตกเนะาะเมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งนะพี่น้องก็เลยมาเบิ่งปลาอยู่ในหลีนะเนาะเผื่อได้ไปปิป้งี้ก็มือเช้ามาแต่เช้าเลยได้นี่ตั้งแต่ตีหานาะบ้านเฮาตีหามันก็นยังบม่ได้แจ้งนะยัยงมือดอยู่ตอนนี้กะกําลังหยางลงอยู่ยพี่น้องอยู่ลุ่มพบนหลีก็ได้ ลงู้เดียวเนาะแต่ว่บมมีผูถือกล้องให้พี่น้องอากาศก็นาวหนาวยังมเช้าอยู่บ้านหนาวบนนอกครับเนาะแบบโอ้คือจังหวะแบบหนาวขนาดเลยว่าเมื่อคืนมันฝนตกแห้งเด้เอะไรมาเบิ่งเพราะว่าเมื่อวานนี่ก็มายามแบบแหละได้ปลาคุงปลาขาวเนาะพอได้มาปิ้งบริสิทธิ์กับขาวพี่น้องนี่ก็เ่าก็มาแต่เศร้าเลยอย่ามีคนมาหลักยามของเฮามาแต่เศร้า ไกลเสียฮอดหน้าแล้วพูมีลมผูเพราะว่าจากบ้านจากบ้านมาบ,นบอนบลี่นี่ก็67กิโลเน,ะนาะเลาก็เลยแบบมาตั้งเช้ามาตั้งแต่พอดีสู้ัวสู้ัวอยู่พี่น้องเพื่พมอมาฮอดนี่ก็พอดีแบบเริ่มแจ้งเลยคันมาสายนะบัได้มาสายคลิปนี่ก็คลิปกับว่าได้ไปใส่เลยน,นะพี่น้อง แบบายามต้อนยามรีคิดกันไรคิดกันอยู่หน้าโคกจริงิคือแบบช่วงในบร้รดไปยใสยเลยแบบใกล้สีเกียว,ขวเขาแน่เลยกะฝนมันตกดุเนี่ยฝนตกลินพี่น้องตกลินก็บางที่ก็ตกลินเนาะก็าโมงชิมงเช้าบบนเท้ากระตักสิไปใสไปแป๊บเดียวก็ขำนะขั้นได้ไปขับไปแต่เศ้าคค่ไหนบรรยากาศเนี่หมเศ้าๆเนาะ แต่บ่มีน้ำหมอกนะให้มันมีน้ำหมอกโอ้อย่างมาจากสีน้ำสันเลยพี่น้องโอเคเดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศข้างหน้าเนาะแบบเป็นอะไร <c oughs> บ่อนทอนต้อนบ่อนีเอาบปเลยน, <c oughs> นี่นี่เนาะบรรยากาศข่าวก็เจ้ากับกเคียวเลื้ยงอลไรได้หนิโอ้ข่าวก็เริ่มเลื้ยงอลไรกะแต่ยิ่งเกี่ยวไม่ได้เนาะพี่น้องฝนมันตกฮะเราใส่บริษัทเกิบได้หนิปลาตีนมาเนาะ เมื่อวานนี่ใส่เกิบเกิบมันเบิดคุณนะนะพี่น้องเกิบมันเบิดคุณแบบเกิบกระซึบมาแต่ไทยเป็นอะพี่น้องเอ้ยมันแบบทนขนาด,พ,ดนพูดว่าทนพืนมันนะ่ะไปเบิดเนาะแต่พวกเอนพวกยางมันู่ชิบบขาดเด้อเยียบขีดต้มแหไะก็เยียบพี่น้องเยียบขีดต้มแหลรก็คือเก่าดึงแบบบุบขาดทำไมเป็นเกิบแบบบ้านข่อยนะเกิบธรรมดาอิแต่ธรรมดา ดึงกีต่ตมนี่แมันขาดรลอสายมันแต่อันนี้เนะ่ะพืชมันยังอยู่พืชเอยพืชมันไปเบแล้วแต่สายมันโคตรละเนียวยอมอรับเลยสสยมาเมื่อวาอนนี่หรอวะหยางไปได้ดีเน,ะน,นานะบ่อนนณาน่ะมันบุมีหยาเนาะเพราะว่าลื่นล้มตีลหลังกาหลังปีนลงคนาอีกข,า,กขาสี่ขึ้นฟ้าพูดพี่ออกเอไยขาบนซี่ขึน้นฟ้าเนาะตีลหลังกาลง มันง่ายหลังเออง่ายหนานะบเ่เหม่งง่ายหลังนะหลังลงหนายัางง่ายขึ้นเดียวนี่แหละมันงาน่ายหนาเพราะว่าลงมาแล้วต๊พื้นก้นกีทางแล้วยังตีลังกาขึ้นอยู่ตีลงให้หน้าว้าบุ๋มวานดีแต่ว่า,วาท่งยางปลาบุหียเนาะท่งยางปลาเพิ่นยังซี่ขึ้นฟ้าอยู่นะอียังบุทิมอยู่ท่งยางปลาเพิ่นขนาด นี่มือน,นี้เขาก็บริใส่เกิบเนาะแต่น้ำลายลาย,ลายน้นําี่คุในคันนานี่น้ํายาหยบมาเขาเอาน้ําพี่หมอกเออน้ําพี่หมอกนี่น้อยครับพี่น้องคุณน้ำนี่โอ้บุญพ่อเ <c oughs> <c oughs> สียงกระเห็บแหบไปด้วยมาแต่เศ้าแากยังบ่มีคนมาหอกแต่เศ้าเขาก็มาสองคนเนาะ ผู้หนึ่งเฝ้ารหลดอยู่ทึงมันอยู่สูอยู่ไกลหลายแนมบผเห็นเพราะว่าโหลดเว็บไทยก็เจ้าจากจ้องหลักอยู่เลยอยู่เท้าก็เลยแบบผู้หนึ่งเฝ้ารหลดผู้หนึ่งลงมาก็เลยบมมีผู้ใดถือไม้กันสั่นแท้าเนาะนี่แหละอล้วนี้ก็ะี่ก็เจ้าเนาะลีเทาก็บปจักรหันรูปรจักน้ำแห้งแต่แต่พี่น้อง โอเคเดี๋ยวไปเจอกันผู้ฮอนลีเอาเลยโอเคนพี่น้องตอนนี้เราก็ฮอดหนา่าลีเอาไปตีเรียบร้อยนี่นี่แหละการนำบดได้ลายแห้งไปเนาะัปลาบ่ค่อยมีดอกเราก็จะพาลงมาเบิ่งกันโอ้ตกขนาดกันไม่กูออ้ยนำนี่แหละปลาบัค่อยลงเล้วคือ ่นาะอืมเี๋สิประมาณนี้คิดดูก็ซิวเนาะพี่น้องโอ้ยกล้องเลยนะนี่แหละก็ซิวเนาะก็ซิวน้อยน้ำมันหลายบ่ค่อยแห้งแล้วก็เจ้าเริ่มปิดแลต่บ่ฮู้สิมีปลาหรือบ่ปลามันบ่ค่อยลงเนาะยามเช้ามันต้องลงยามแลง ไปต้อนกับพยายามดีเลยพวางล่างครับโอเคเดี๋ยวเราลงพยายามต้อนยามดีกันนะพี่น้องเพราะว่าผมมีผู้ใดถือกล้องในห้องเนาะนี่แหละโอเคเนาะพี่น้องเฮาก็ยามเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ป่ามันบ่ลงเนาะมีแต่ปลาขอน้อยลงคขาันยามกลางเว่นน่ะนี่เนาะเฮาก็ได้แล้วปลาพวกนี่ได้ปลาขอน้อย4 5่ตัวนาะพี่น้องพอได้มาปีงเงา่อเช้านี่ประมาณนี้เนาะ ามันบวกลงบวกือตอนยง้มมะแรงยง้มมะแรงน่ะปลาขาวสีลงพี่น้องเออพอได้ปิ้งยง้มมะแรงยง้มมะสะยง้มมะคืนน่ะปลาขาวมันบวกลงยง้มมะคืนมีแต่ปลาขาวน้อยเอากระสิไปเบิ่งลีอีกลีหนึ่งลีเหี้ยวได้หนึ่งนะประจานเสียบมึงว่าอย่างเดียวว่าได้หางหา โอ้ตายตายตกขนานี่เป็นเจ้านอะยามดีคือกันนะมาา้านนโอ้างหน้หนครับผมเอาถ่ายเาายมมาบ,บิเรน์นพี่น้องนี่ฮอดเลยจะมีปลาจยบ่บบบบมีนะเบบบงนุบ่นันพี่น,น้องเสียงบบฟบฟบบามบบมพ น้ำมันบลาไหลเนาะอยู่นี่เนาะโอ้มีปลาขาวเด้อพี่น้องฟุกว่ะเนาะได้ปลาขาวก็ปลาคอน้อยพี่น้องนี่ดีโอ้บมเคยได้เตอเถื่อแล้วหลี่นีปลาขาวก็ปลาคอน้อยนี่โอ้ข้างในมีตตกปูเนาะโอเค เดีย๋ยวเอาปลากันไม่ได้มือเดียวเอก็นื่นก็ได้ปะมือหนึ่งจับกล้องมือหนึ่งจับอ,อ๋อปลาขาวมือพิ้งแล้วไปน้องเลยตัวหนึ่งทรงตัวเาวน้ำมันบุหรี่ได้อตัวนี้โอ้ยปลาขาวกอกอืมปลาขาวน้อยมามาสายนะบม่ได้ก็เจ้าทางก็เจ้าเที่ยวอยู่นี่ก็เจ้ายิบบอล ปล่ชีว่าก็บ้บาเน,ะนาะแนวเลยเ่าก็บจ๊าออกจุดนีแลอ้ยบ่มีเนาะมีตะปูเนวระปูตัวเดียวขอรอ,อไปอ ไปมึงอ่ะบ่บืนครับบนะ่น้ำลายอะไรอืม เราก็อเมื่อเราก็ซืเมื่อกันเลยเนาะบัดน,นี้ได้เลี้ยบนาปลาคอน้อยบุกิตโตนะาี่นน้องโอ้ยอยู่นี่แล้วเรือนลงมของชาวเมื่อวานตอนแรงตอนชาววานเนี่ยปึ้มลดตีลัางกาลงคนะเลยมันเลื่อนแห้งหรือเป็นตดินดาบ อันนี้ก็เป็นเตียงนะเนาะนเเตียงน,ยน้อยอยู่กลางหมู่เลยพี่น้องเวลาเกี่ยวเข่าดำหน้า,ากัลำบากลำบากเกี่ยวเข่าดำหน้านดีดีดีบ่อบอน,อบน,อนอุตตะตะดีดีบ่นอารมณ์เนาะใช่ไหมดีดีร่มลงนี่เลยพี่น้องนี่มงมันยังอยู่อยู่มันลื่นเนาะหย่างมาได้แข้างหน้าดีๆไหลก้นกี่ถังปุ้ติเจ้า ต็นนี้ทางล่มแล้วยังบุพเพแต่ยืดตงกาลงอีกขางขวาเปียกเบิดโอเคนะพี่น้องโอเคนะพี่น้องตอนนี้เรากระหยากรึมาหอดเทียงปปิดถีเรียบร้อยเนาะหยากรห่อเทียงนะกะสิเมื่อนั่นนี่ก็ได้ปลาอยู่เนาะพอได้เมื่อปีงี้เมื่อเส้าใครกดผมมานี่เนะาะปลาเราดูกะได้ลายโตเต่าจุดปลาขาวปลากรอบเนาะ โอเคไปเจอกันตอนฮอดเทอนเลยโอเคน้องเป็น้องตอนนี้เราขามาฮอนเทอนไปทีเรียบร้อยก็ได้ประมาณนี้เนาะป่ามีตัวใหญ่แน่อยู่นี่เนี่เพร่ะวาเมื่อวานนี่ตอนแรกเขาหยามก็บางเชานี่เอามารวมกันปลาขาวแล้วก็บ,บังเชานี่ปลาคอหน่อยเนี่ยบักลายหนึ่งเนาะนขังไว้อยู่พูอยู่หมอหน้อยพู อันนี้เขาก็ระส็ดเป็นปีกเนาะพี่น้อง,องเขาก็ใช้เลือกมาปีกเนาะมาปีกหลายดอกตัวใหญ่กับพออ่อนี่ยอ๋อมันมีแต่ตัวใหญ่เนาะเขาก็อาจจะตัวใหญ่มาปีกปกติมันจะมีแต่ตัวน้อยๆแต่เมื่อวานเนี่ยมันมีตัวใหญ่โอเคโอเคเนาะงพี่น้องปลาชุกคางหนึ่งนี่เนาะป,ปีกปลาเขา ว้าวกชีสุกเลยคางหนึ่งเนาะแล้วก็สุกคางหนึ่งปีงปลาขาวเนาะปลาขาวกา้างบค่อยลายคือปลาปากนะเพ่นอ้องปลาขาวก้างโบลายคือปลาปากแต่ปลาปากนะก้างล้าย่อมเยมย่อมเยม,ยมอยู่ในตามไม่กระตูมันฮะกินกันยากเนาะปลาขาวนี่แซบกว่าค่อยว่าปลาก้างกับบก่อยลายป้งปลาขาก็สิประมาณน,นี้แหละ โอเคเนาะงเป็นห้องดูดิปิ้งปลาเฮาก็เริ่มซุกเลยเนาะนี่แม่เจ้ามาเด้อกินข้าวกินปลาน้ำกันพี่น้องโอ้ไม่เน้นน้อยหนึ่งกับ่เป็นยังหอมนี่เนาะไก่้ซีซุกเลยกับข้าวเฮาก็บ่มี่ยังนั่นเนาะปิ้งปลานี่ปิ้งปลาพาเท็เนาะใส่กับอ่าใส่หมูเนาะเดี๋ยวพี่น้องกับข้าวเฮาก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวขออุ่นนี่อันนี้ก่อนเนาะอันนี้ยังไม่ได้อุ่น รอตัวนี้สุกแขกก่อนโอเคนะพี่น้องตัวนี้ก็ปีงเรียวเป็นทีเรียบร้อยนี่กับข้าวหอกรสิประมาณนี้เนาะปีงปลาขาวนี่แหละอันนี้กับพ้เฮ็ดหนึ่งหนึ่งเฮ็ดสมบะปีใส่กับพัดละกามพัดใส่กับมูเนาะนี่กับข้าวหอกปีประมาณนี้กินซุปนี่แหละพยายามปลากระปุกชื่อเนาะพยายามต้อนยมลีเอาเฮ็ดกับบริปุชื่อเนาะไปหาเอาอยู่โค ส่วนหมูนะ่ะซื้ออยู่พี่นอ้องม่ได้ซื้อร้ายเนาะซื้อมาว่าเป็นโลแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้เนาะกินมนะือในอยากก็พัดกินเนาะโอเคมากินข้าวนึ่กันมาพี่น้องกิน,น,กนข้าวนึ่กันได้ปินปลาได้เลยนะตัวปลาตัวมันอะไรปินปนะลาเนาะมาได้กินข้าวนึ่กันน,นะนี่ก็ปลาเทศเนานะบดังๆีแล้วาอใส่ไหมใส่ไหมไหมึงได้ใส่เนาะ

ก้างก้างมันโบลายคือปลาสุดเออปลาป่าเนาะปลาป่าก้างไม่ธรรดาปลาป่าก็องนะอันนี้นะแซ่บกว่าปลาป่าเนาะแซ่บกว่าแล้วไม่รองปลาป่ามันยังเลี้ยงปลานี่ปลาธรรงมาทราบเรียกว่าปลาเลี้ยงหรอจ้ะตัวใหญ่เนาะมีหวันน้อยเนาะ เอยาม,มายาั่มันใหญ่งามเลมาัตอ,อนนี้ยังแบบคนโจ๊กมันหลายเนาะโจวมันยังน้อยถ้าันบคนดีหาป้าก็อะไรก็ดีอ,อืม อแบบนี้แหละพี่น้องชีวิตแบบอยู่บ้านนอกนะบริสุทธิ์ของกินอยากยังกับข้าวดวงได้กินนะอยู่อยู่ในนันเคือเนี่ยเป็นปลาับพยาำยในหน้าอยากกินมะเขือก่ะอยู่หน้าเนาะมะเขือก็อยู่หน้าก็ไม่ อยากคุดจอยากกินจินอน่ะไปคุดนอขึ้นย้อนอนตาลีมาเมื่อไรคนอยู่กรุงเทพอ่ะอิตาคนมัน,นนอกนเนี่ยอยากกินยังกันกินนะบริสุทธิ์ถาม ุเจ้าอีชาเพรกะคอยอยู่บนหอมีห้องกินไรคอยก็ยิ <USE ær> ้มอยก็อิชาคุณเจ้าในส่ในเดียงมวยยังมาเจ็บหรือเปล่าเอ่ะ มันมันนี่เนะอาหารเจ้าเศร้าแบบเราต้องซื้ออยากกินตื่นจะเศร้าเนาะไปหน้าให้ไปหน้าอะในกองกินมันเราพี่น้องตื่นใจไม่ได้กินตื่นใจไม่ได้กินตื่นสาย ้จะไปทางยามบดมต้องไปตเ้า่ตัวสาวปลาธรรมชาติมนะันก็เป็นปลาหรือย่างปลามาธรรมชาตินะารรมตันะลงต,นะต่อลงหลีนี่เป็นทีนะ่เขาค่ะสองคนกินกเป็นประมาณนี้แหละ ชวนแล้วล่อ่งโทไปจังโอ้แล้วไปไปเพราะว่าแบบโ้มาชวนเยมีน้ากีนไปเองเขาไ็ได้หัคิดพยายามได้ปลงนี้กับปวนเนาะ มาง้โอเคนะพี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบไปเพลงนั้นเอเนาะว่าติดตามคลิปหนานะพี่น้องถึงจะคลิปนี้จะเริ่มก็ได้ก็ใช่ก็ติดตามให้เวลามานานเนะาะไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้จะสบายดีพี่น้องบาย